สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับ Free Fire คุ้มเติมถูกแต่ได้เพชรเยอะๆร้านนี้เลยครับร้าน Mellotopup ครับเกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับเพียงส่ง ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้หรือใครสะดวกทางไลน์ครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยแอด Mellotopup นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับร้านเขานะครับเติมไวเติมถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Mellotopup นะครับผมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอนนะครับผมสบายใจได้ครับสำหรับใครที่อยากจะดูอุ้มเมอร์เล่นแบบสดหรือว่าเล่นกับอุ้มเมอร์สามารถตามมาได้ที่แฟนเพจ เฟสบุ๊ค สตรีมทุกวันเวลาแปดโมงเช้าเป็นต้นไปสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอย่าลืมมาทักทายกันนะครับเดี๋ยวรออยู่ที่เฟซเด้อ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเจ้าตัวปืน เอ เค Level เจ็ด สองกระบอกเลยนะครับมาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับก็มากับคำคมครับ skin ก็แพงไม่แรงได้ไงครับมาดูซิว่าเจ้าตัวปืน เอ เค Level เจ็ดเนี่ยจะแรงหรือเปล่านะครับทุกคนครับลุยเลยครับหอนาฬิกาครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ถึง สองพัน ไลค์ด้วยนะครับกดไลค์นี่ผมไม่ได้เงินนะครับได้กำลังใจล้วนๆนะครับจากทุกคนเลยเยอะๆไปเลยครับผมใครที่กดแล้วเนาะ โอเคครับมีตัวลงกับเรา สองตัวเลยว่ะสงสัยคนนี้อยากจะตุยครับโอ้โหสวัสดีเพื่อนเอาย่อไม่มีปืนงงกันดีเฮ้ย เจ เค เปิดไปครับตรงนี้ปึ๊บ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 โอ้โหยิงถังโอ้โหไม่ดาวถึกจังวะจังหวะนี้ต้องชาร์จแล้วครับแต่ขอเก็บกระสุนก่อนและคนลงโคตรเยอะ โอ้โหหลังก็มาหน้าก็มีแต่ขอเคลียร์ตัวบนบ้านก่อนหวัดดีจ้าแม่สาวน้อยโอ้โหโปโปโปแตกไปหนึ่งโอ้โหหัวล้วนๆครับซ้ำไปเลยครับตรงนี้ฮะ ว้าวตาล่าเราของดีนี่ว่าเกมเนี้ยสวยๆ ต้องเก็บทอมสันก่อนครับไม่มี เอ เค และมีตัวด้านล่างฝั่งนี้ว่าไงเพื่อนสวัสดีเปิดไปด้วยทอมสันก่อนแต่ลืมไปว่าต้องเล่น เอ เค ป่านมาหนึ่งรอบแตกซ้ำไปเลยครับ ได้มาสองคิวแล้วตรงนี้ เอาซ้ำไม่โดนสวยสองคิวชิวๆที่นิวยอร์กและเหมือนจะมีตัวยิงกันตรงบ้านแม่มดครับเมื่อกี้เห็นอยู่แล้ววิ่งขึ้นบันไดไปตรงนี้แล้วเปิดไปแล้วยังไม่โดนจุกอยู่ไม่เห็นตัวแล้วมันอยู่ไหนเอ่ย โผล่มาตรงหน้าต่างเพื่อนโผล่มาโผล่มา ผมต้องเล่น scope ว่ะ สวัสดีครับพ่อสาวน้อยฮึบเอากระโดดลงแล้วเหรอเพื่อนกระโดดลงแล้วเหรอโดนเปิดไปดิ โอ้โหยิงไม่เข้าหัวทุกคนลากยากจังวะ ผมใส่ถุงนิ้วเล่นด้วยนะครับตอนนี้ครับบอกไว้เลยช้ำจัดจัด ต้องวิ่งแล้วอยู่ตรงไหนเอ่ยฟังเสียงกระซิบจากเธอ <laughs> มันไม่มีนะจ๊ะเขาจะวิ่งลงเลยครับด้านบนก็ยิงกดมาอยู่ใต้อุโมงค์แน่นอนครับได้ยินเสียงตรงนี้และปาดเข้าไปโดนหัวไปหนึ่งเม็ดเรียบร้อยแตกไปดิซ้ำไปเลยครับตรงนี้ฮะได้มาอีกหนึ่งคิวมิวน้อยคอยรักด้านบนยิงกันรอพี่แป๊บน้องเดี๋ยวพี่ไปแจม อยู่ไหนเอ่ย มองหาแป๊บนึงไม่เจอว่ะทุกคนไปไหนวะวิกอสาม เหมือนเขาจะอยู่ตรงนี้นี่ครับเมื่อกี้นะเห็นจุดยิงกันอ่ะแถวๆนี้อ่ะต้องส่องดูนะ ไม่เห็นจริงๆว่ะเอ้ยได้ยินเสียงเอ้ยกระโดดลงแล้ว รอพี่แป๊บน้องเก็บไว้วอแป๊บเดี๋ยวเจอกันแม่สาวน้อยถือคลิปคู่ด้วยนะคนนั้นน่ะ ต้องวิ่งเปิดเลยครับตรงนี้ฮะสวัสดีครับแม่สาวน้อยโดนหัวไปหนึ่งเม็ด อุ้ยเรียบร้อยไปหนึ่งช้ำจัด จังหวะนี้ต้องซ้ำเลยครับเอาคิวไว้ก่อนซ้ำไปเลยโบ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 อุ้ยและด้านบนยิงมาเปิดเข้าไปหูเรียบร้อยหัวแตกไปสองเฮ้ยช้ำจัดนะครับ ได้มาสองคิวตรงนี้ครับรวมเป็นทั้งหมดห้าคิวพันยาไว้ก่อน บอกเลยครับถ้าเจอ เอ เค ต้องเล่นสองกระบอกครับมาแน่นอนรอบนี้ สวัสดีแม่สาวน้อยอุ้ยชื่อวาเลนไทน์ด้วยชื่อน่ารักตะมูตะมีมากเอ้ยเจอ เอ เค แล้วครับทุกคนครับได้เวลาหยิบ เอ เค สองกระบอก แผนการอันชั่วร้ายของเรามันมาเลยครับอุ้ย red zone ลงตรงนี้ว่ะ อย่าบึ้มใส่หัวเรานะเพื่อนขอร้องอุ้ยเสียงใครเดินอ่ะเอ้าหวัดดีแม่สาวน้อยอุ้ยของงัดหัวของงัดหัวของงัดหัวยิงไม่โดนอุ้มเมอยิงไม่โดน ยิงไม่โดนโอ้โหหัวแตกจนได้ <laughs> กว่าจะหันหัวโดน เกือบตุยครับ ซ้ำไปเลยตรงนี้ มาอีกหนึ่งศพโดนหัวไปหนึ่งดอกสวยแต่ red zone จะลงผมละจุกนี้ก่อนเดี๋ยวตุย เอ เค สองกระบอกนะทุกคนนะ รู้สึกว่าถ้า เอ เค ไม่ใส่จับเนี่ยมันงัดหัวยากนะทุกคน เออไม่ไหวจริงๆนะฮะต้องไปหาจับทรงจับสองจับสาม จับอะไรก็ได้นะครับขอแค่ได้จับเธอถุยไม่ใช่แล้ว อุ้ยมีคนเก็บกล่องเหลืองสวัสดีแม่สาวน้อยมาดิ แม่งเข้าหัวไม่เข้าหัว ปึ๊บเรียบร้อยเข้าหัวไปหนึ่งดอก อุ้ยฝั่งนี้ก็มา ต้องกดโคโน่ส่วนสวัสดีครับแม่สาวน้อยลากไปเลยลากไปเลยเรียบร้อยแต่งหมดตี้ไปดิ เดี๋ยวเต้นท่าก่อนปานวารีกระบวนท่าที่แปด ดาบอัศนีเจ็ดแสง <laughs> พอพอวิเขากดไลค์ให้เราด้วยว่ะ คนอะไรน่ารักชะมุดตรงนี้และเสียงรถมาอีกแล้วครับวิมีตัว ต้องเปิดเลยครับตรงนี้ครับโอ้โหงัดไม่โดนว่ะต้องสโคบยิงแล้วล่ะเอ้าเม็ดเดียวแตกเลยเมื่อกี้ไม่โดนหัวด้วย สงสัยกระโดดลงมาเนี่ยเอาจริง เฮ้ย ทำไมเพื่อนไปแคมป์บนหลังคาหรือว่าเพิ่งเกิดใหม่อันนี้ผมไม่แน่ใจและมีคนชุบกันครับที่โรงไฟฟ้าเห็นแต่จุด mark ขึ้น ซ้ำไปก่อนเลยแต่ได้ยินเสียงตัวด้านบนไม่รู้อยู่ไหน น่าจะอยู่ชั้นสามนะครับ ใช่ป่าวะ ใช่แหละผมว่าซ้ำไปเลยครับปลอดภัยไว้ก่อน ไป ได้เวลาขึ้นชาร์จบอกเลยว่าอุ้มเมอร์ไม่กลัวครับช็อตนี้มาจัดจ่ายครับก็มาดิครับผมมาหรือเปล่าวิ่งขึ้นชาร์จไปเลยครับผมได้ยินเสียงอ่ะอยู่ด้านบนหรือเปล่าจ้าเหไม่มีว่ะ ลงแล้วนี่ว่ะเสียงอยู่ด้านล่างเอานั่นไง อุ้ยพ่อหนุ่มเสื้อแดงโอ้โห เข้ามาดิครับเปิดไปผมไม่เข้าหัวอัดตัวเลยละกันตั้งไอวอก่อนเอ้า ไอวอทะลุว่าอยู่ด้านหลังผมเฉยซ้ำไปก่อนครับตรงนี้ครับ พันยาก่อนวะเดี๋ยวตุย ได้มาสิบ kill เลยครับโคตรเอาโคตร god number one number god จริงๆคนนี้ อุ้ยคนเพิ่มมายี่สิบแปดคนแล้วว่ะ ตายยากอยู่นะเกมนี้น่าจะได้หลาย kill ครับทุกคนครับ หลาย kill เฉย เขามีแต่หลาย kill อูเมอร์นี่หลาย kill ผมว่าผมไปแลกของดีกว่าว่ะมี ice wall น้อยมากเลยนะครับ เราต้องแลกหา ice wall สักหน่อยอุ๊ยมีคนยิงกัน ไม่ต้องแลกแล้วไอวง ice wall ฆ่าคนก่อนแล้วกันช็อตเนี้ย ใส่กันเอาเพื่อนอุ้ยปืนอะไรอ่ะเปิดไปเลยครับตรงนี้ฮะเจ็บหนักๆบอกเลยโอ้โหแล้วลบเหลี่ยมหินไว้ก่อนลากไม่เข้าหัวเลยว่ะอะไรวะเกินไปหรือเปล่า ปึ๊บมาแล้วเอ้ยแล้วด้านในมีตัวเปิดไปตรงนี้แล้วยังไม่ตุยปาดอีกแล้วยิงไม่โดนปาดอีกรอบเรียบร้อยโดนหัวไม่สุดท้ายบอกเลยว่าสังหารแน่นอนเม็ดนี้ เฮ้ยเฮ้ยหลังมาหลังมาจะมาซ้อนกันหรอแม่สาวน้อย บอกเลยนะครับพี่ตึงพี่ตึงนี่ไงตรงนี้ หวัดดีครับเพื่อนเปิดไปตรงนี้โอ้โหจุกก่อนหนึ่งดอกยิงไม่โดนว่ะโอ้โหต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วมันมีคนขี่รถด้วยเมื่อกี้ อ้าวจอดแล้วนี่ว่ะตรงไหนวะ ตรงรั้วขาวหวัดดีเพื่อนหวัดดีโอ้โหเข้าเหลี่ยมไม่ได้แต่ฝั่งนี้ก็มาเฮ้ยหลังหลังหลังไอ้วอก่อนไอ้วอก่อนอู้จะตายจะตายต้องพันยาครับรถก็มาอีกฝั่งหลัง ต้องจูเข้าบ้านก่อนวะทุกคนไม่งั้นตุยอ่ะ อู้เข้าบ้านก็ไม่ได้ลืมไป แต่ต้องเข้าแล้วช็อตนี้ ต้องเข้าแล้วแหละ ไม่งั้นจะตุยนี่ครับ ต้องทนไว้ก่อน รอให้หมอกบีบพันยาแป๊บ ฮึบฮึบไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอเปิดไปเลยครับตรงนี้แล้วยังไม่โดน เพื่อนเขาจะถอยหรือเปล่า วิ่งวิ่งเปิดไปดิโอ้โหยิงไม่เข้าเลยว่ะ มันไม่มีจับแน่เลยครับทุกคนครับอุ้ยรถขี่หลังก็มา เดี๋ยวขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนละกันทุกคน อ้าวตั้งไอวอลทำไมตั้งไอไอวอลทำไมสุดหล่อดาวไปดิหนึ่งดาวไปสองมาดิ มาดิตัวสุดท้ายหรือเปล่าโอ้โหไอวอลมาก่อนว่ะ ซ้ำไปก่อนครับตรงนี้ผมไม่ต้องซ้ำละมันมีตัวขี่รถด้านหลังต้องเคลียร์ตัวรถก่อนครับ สวัสดีครับแม่สาวร้อยซิ่งรถหล่อซิ่งรถจ่อดาวไปดิซ้ำไปเลยครับตรงนี้ฮะ คนละตีแน่นอน สิบสองคิวสิบสามคิวในด้านบนยิงกดผมมาแล้วอยู่ตรงไหนทำไมไม่เห็น ผมอยู่นอกหมอกแล้วนะ แต่ไม่นอกใจเธอแน่นอน อ๋ออ๋อ เอส วี ดี หรอ เอส วี ดี หรอไปไหนวะล่ะ ต้องซ้ำก่อนครับมันคนละตี้หรือเปล่าเนี่ย ซ้ำไปก่อนเสียวเสียวโดนลาด ไปไหนหรอวะ อ๋อวิ่งขึ้นด้านบนแล้ว มาดิเปิดไปตรงนี้ เอ้าปืนยิงไม่ออกอะไรวะ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ขอฟาร์มของก่อนแล้วกันนะรู้สึกว่ากระสุน เอ เค จะหมดนะครับโอ้โหไม่มีไอวอลเลยว่ะ ไอวอลเหลือก้อนเดียวแล้วเนี่ยครับต้อง save save แล้วแหละโอ้ยเข้าวงมาจนได้ครับทุกคนครับดีนะมันไม่ดักผมหน้าวงอ่ะถ้าดักหน้าวงนี่คือผมตุยนี่ครับทุกคนครับ พันยาก่อน เลือดน้อยทีไรผมก็พันตลอดนะไม่รู้เป็นอะไร ติดเป็นนิสัยแล้วทุกคน ตอนนี้ผมต้องไปแลกไอวอลก่อนวะไม่มีไอวอลเลยอ่ะเหลือแค่ก้อนเดียวนี่ครับว่าจะแลกก็ไม่ได้แลกเมื่อกี้โอ้โหมีคนยิงกันด้านบน ไม่ขอยุ่งดีกว่า ไม่มีไอวอลว่ะเฮ้ยขอไปแลกไอวอลก่อนนะแม่สาวน้อย เขตวิมาสกิไม่มีคนเลยว่ะทุกคนอย่างเงียบอ่ะตรงนี้ ไม่เห็นสักคนนี่ครับอ้าวใครวิ่งขึ้นเนินเปิดไปเลยตรงนี้โอ้โหโดนเม็ดเดียว ขอโทษครับผมขอโทษครับอย่ายิงผมนะขอแลกไอวอลก่อนเดี๋ยวเจอกัน แลกไอวอลแป๊บอุ้ย scope สองได้จับสองแล้วทุกคนอืมมาเลยวันนี้ จับสองคู่กัน ก็อยากให้ใครมาขั้นกลางก็อยู่ข้างๆกันไป ที่เอ้ยมีคนยิงกันโอ้โหมือลั่นไปกดโคโน่อีก ต้องเปิดโดนเลยครับด้านบนก็มีเยอะจัดหลายทางชะมุดตรงนี้ เยอะจังวะ ไม่มีทางเลือกครับขอเคลียร์ตัวบ้านเขียวกับเราสวัสดีวัยรุ่นสวัสดีครับเปิดไปตรงนี้ดาวไปหนึ่ง อุ้ยบ้านเอลมีบ้านเอลมีบ้านเอลมีต้องขึ้นช้าเลยผมไม่ได้กลัวนะบอกเลยสวัสดีครับมาแล้วครับแม่สาวน้อยเปิดไปตรงนี้โอ้โหหลายตัวมาก ดาวไปสองเอ้าคนละตี้เอ้า นึกว่าตี้เดียวกันอะโถเอ้ยเอ้ยไอตัวด้านบนมาต้องซ้ำก่อนครับเดี๋ยวมาลาด มาดีด้านบนเปิดไปตรงนี้เจ็บหนักๆบอกเลย โหยิงไม่ได้ตั้งไอวอลมาก่อน อุ้ยมาอีกแล้วตัวนึง รอดักป่าเลยครับ จ้าเอ๋มาดิมาดิ แสดงมาตรงนี้เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง จะมาซ้อนเพื่อนเหรอมาดิครับสิบหกคิวละ ต้องเก็บ เอ อาร์ โอ้โหมาไม่หยุดไม่หย่อนบอกเลยไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปซ้ำศพตัวเมื่อกี้ก่อนที่เรายิงดาวไว้ ไปไหนแล้วเอ่ยเอ้าเป็นกล่องแล้วมันมีคนลาดผม ใครมันบังอาจลาดวะเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเสียงใครตั้งหลักระเบิด แถวนี้ ใช่หรือเปล่าวะ นี่ไงตัวตรงป้อม มีป้อมด้วย ป้อมป้อมป้อมยืมนาฬิกาของใครอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมหยอกเล่นนะครับ อุ้ยบาเลตตึงว่ะตึงเปี้ยเลยคนนี้บาเลต สับเข้าไปเพื่อนสับเข้าไปเราดูอยู่เราดูอยู่เฮ้ย ยิงอายุโอเคด้วยบาเลตเอาเรื่องจัดกับ เอ็ม โฟร์ ของแต่งใช้ได้เลย ถอยก่อนแล้วกันครับไม่ขอยุ่ง แต่ขอแวะมาดูหลังก่อนสวัสดีนะครับผมไปแล้วว้ายไม่เห็นผมหรอก <laughs> ผมรอเลงดีกว่าวะอยากปาดว่ะ สโคปไปเลยครับ เฮ้ยมันเต้นมันเต้นมันเต้นเฮ้ยมันเต้นทำไมวะ เต้นหรอเต้นหรอ เต้นใช่เปล่าเล็งหัว เอ้าโดนตัวโอ้โหเรียบร้อย เล็งหัวเน้นๆแต่โดนตัวทำไมวะเนี่ยงงนะแต่ขอวิ่งก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวจะตุย เดี๋ยวมันก็วิ่งตามมาเนาะทุกคนเนาะเราไม่เสี่ยงดีกว่าครับ ว่าจะเอาให้ตุยไม่เอาดีกว่าด้านหน้ามีรถสปอร์ต ได้เวลาเข้าวงแบบเท่ๆแล้วรถสปอร์ตขี่เข้าวงไปเลยเออ เฮ้ยมันยิงผมมันยิงผมเฮ้ย นายเปิดใครวะ scope ไปตรงนี้เรียบร้อยหัวแตกดีดี <laughs> ก็มาดิครับเดี๋ยวซิ่งรถก่อนซิ่งรถก่อน ในเวลาซิ่งรถครับขี่แบบดอมทอเรโตอิโนโมเตะ ซาสึเกะนารูโตะโอ้โหมาทุกค่ายเลยวันทีนี้ อุ้ยเหลือห้าคนเลยครับตอนนี้ครับมีคนยิงกันด้านล่างเฮ้ยไอ้วอลด้านหน้าเราอย่างนี้มันต้องแจมซะหน่อย ดันไปเลยครับอุ้ยมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม สวัสดีแม่สาวน้อยเปิดไปตรงนี้เรียบร้อยโดนตัวเต็มๆฝั่งนี้มีเอาด้านล่างมาด้านล่างมาเปิดไปยังไม่โดนเปิดไปอีกดอกหัวแตกไปหนึ่ง ซ้ำไปก่อนครับตัวนี้ต้องซ้ำไปก่อนปึ๊บมาหนึ่งทีแล้วซ้ำตัวด้านล่างก่อนเอาไปไหนแล้ววะ อุ้ยหลายทางหลายทางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าโคโนมาก่อนอู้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  ตอนนี้เหลือสามคนแล้วครับ รู้สึกว่าตัวด้านล่างน่าจะโดนล้านแล้วนะครับใช่หรือเปล่านี่ไงเป็นกล่องศพจริงๆด้วย ใครมันล้านวะ ใครมันมันอ่านล้าน ไอตัวว่าขาวไอตัวว่าขาวนั่นเลยจ่อไปเลยครับตรงนี้ครับมันคนละตีกับตีเมื่อกี้จ่อไปเลยจ่อไปหนึ่งดอก ลากไปครับตรงนี้ครับบอกเลยว่าเจ็บหนักๆเรียบร้อยไปหนึ่งดิ เหลือแค่อีกตัวเดียวแต่ขอฟาร์มของก่อนชิวๆก่อนครับเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เชือดไก่ให้ลิงดูครับตรงนี้ครับ นายหรอมาวัดหัวกันหน่อยเรียบร้อยหัวแตกไปดิ บูยา <laughs> ปานอัศนี เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะ กระบวนท่าที่แปดปานอัศนีเจ็ดแสง กับ เอ เค มังกรเฮ้ย <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ ถ้าใครมาคอมเมนต์ว่าพี่ยิงไก่พี่ยิงบอทนะครับ ผมก็ยอมรับเลยนะครับว่าผมยิงจริงนะฮะ เพราะว่าแต่มันก็เป็นโหมด rank อ่ะทุกคนมันก็ถือว่าสนุกนะครับ มันก็มีคนเล่นเป็นกับไม่เป็นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย ถ้าใครชอบก็เออเอ้าเมื่อวานดูพี่กับลักซี่อ่าคนนี้ตามมาจาก stream แน่นอน ใช่เลยสรศิลป์ปิ่นเอ่อปิ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับบ๊ายบายเด้อทุกคน